นี่เด้ลูกหนึ่งมันฟักหรือมันหยัง ฟักทอง ฟักทองคนละพันธุ์กันกับผู้ อือหือ อือหืออือหือ บ่ทันใหญ่กำลังกึ่งกลาง จักลูก หนึ่งโอ้งามงามเป็นสั้น เนี่ย เป็นสั้นงาม อันสั้นเป็นสั้น เขากำลังอันรื้อปลูกนั่นปลูกนี่เลยตัดต้นเพิ่นตาย ไปเฮ็ดสีอาหารอันนี้ละ นี่เด้ลูกหนึ่งมันฟักหรือมันหยัง ฟักทอง ฟักทองคนละพันธุ์กันไป มันมีแต่กล้วย ปลากล้วย พุ่นน่ะ มะละกอ ต้นมะละกอ ส่ำนี่ก็พอกินแล้วปลูกส่ำนี่ก็ได้ ไป มันมีแต่กล้วย ปลากล้วย พุ่นน่ะ มะละกอ เห็นลูกต้นฟัก เห็นแต่ดอก ไอ้สวนที่เพิ่นปลูกก่อน เดินชม โอ้ยอันนี้ต้นพริก สวนในโรงงานเด้อพี่น้อง ไอ้สวนที่เพิ่นปลูกก่อน เดินชม โอ้ยอันนี้ต้นพริก สวนในโรงงานเด้อพี่น้อง นี่ละ คุณนะกล้วยก็เพราะกล้วย ปลาในโรงงานเด้อพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนลูกฟัก ขอถ่ายเก็บภาพมัน งามขนาดเลย แต่ว่าบ่หลายบรรยากาศฟักทอง โอ้ เหลือลูกหนึ่งเอาไปกินหลายรุ่นแล้วพี่น้อง หลายรุ่นแล้วมีบ่ทางใน อันนี้เพิ่นสิปลูกหยังเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยอยู่ขยันขยัน ผู้ใดขยันก็ได้กิน มะละกอส่ำนี่ก็พอกินแล้วพี่อันนี้เพิ่นสิปลูกหยังเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยอยู่ขยันขยัน ผู้ใดขยันก็ได้กิน มะละกอส่ำนี่ก็พอกินแล้วพี่เผา ยังงามปลูกไว้มีหยังปีงบ่แน่บ่แน่ เขียดสิ เอาไปเฮ็ดสีขนมเทียนเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ด เลี้ยงหลานหรือบ่ได้เฮ็ดขนมเทียนโอ้น้องเพิ่นกล้วย สอนแต่ใบตองนี่ล่ะมณีรัตน์กล้วยบ่ปานใด สอนใบตอง กินหลายนี่ก็ยอดกฐิน ตำส้มตำก็เอาไปเก็บไปกินได้เลยนี่ก็ตะไคร้ เห็นลูกต้นฟัก เห็นแต่ดอก น้องเพิ่นกล้วย สอนแต่ใบตองดีละมันนี่รัดกล้วยว่าปานใด สอนใบตอง ไปเบิ่งพี่น้องลูกฟัก ป๊าด บรรยากาศจักบาทก่อนจ้าขอบคุณที่รับชมนะจ้า เห็นลูกต้นฟัก เห็นแต่ดอก เขากำลังรื้อปลูกนั่นปลูกนี่เลยตัดต้นเพิ่นตาย ไปเฮ็ดสีอาหารวันนี้ละ ต้นมะละกอ ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วปลูกซ้ำนี่ก็ได้ นี่ละ คุณนะกล้วยก็พอกล้วย ปลาในโรงงานเด้พี่น้องนี่ โอ้สอนลูกฟัก ขอถ่ายเก็บภาพไป ยังบ่ทันเป็นหมากอันนี้ก็ดอกหญ้า สวยงามดอกหญ้าก็สวยงาม โอ้นี่เด้ลูกหนึ่งมันฟักหรือมันหยัง ฟักทอง ฟักทองคนละพันธุ์กันก็นี่ละ คุณนะกล้วยก็พอกล้วย ปลาในโรงงานเด้พี่น้องนี่ โอ้สอนลูกฟัก ขอถ่ายเก็บภาพ ต้นมะละกอ ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วปลูกซ้ำนี่ก็ได้ ไปเบิ่งพี่น้องลูกฟัก ป๊าด ดอกอัญชันเด้พี่น้องบัดนี้ นี่ก็ต้นฟัก ฟัก บ่เห็นลูกว่ะ ใกล้ตายเบิดแล้วไป มีแต่กล้วย ว่ากล้วย พุ่นน่ะ มะละกอ โอ้งามงามเป็นสั้น เนี่ย เป็นสั้นงาม อันสั้นเป็นสั้นน้องเพิ่นกล้วย สอนแต่ใบตองดีละมันนี่รัดกล้วยว่าปานใด สอนใบตอง งามขนาดเลย แต่ว่าบ่หลาย ซองเบิ่งทางใน กินหลายรุ่นแล้วเหลือลูกนี่สุดท้ายละมั้งน้องเพิ่นกล้วย สอนแต่ใบตองดีละมันนี่รัดกล้วยว่าปานใด สอนใบตอง ป่าในโรงงานนะคะป๊าดพุ่นน่ะฟักพุ่นโตนอยู่พุ่น พุ่นน่ะ ป๊าด อู้ยพาไป เห็นบ่คะ สวยงาม ดอกอัญชันเด้พี่น้องบัดนี้ นี่ก็ต้นฟัก ฟัก บ่เห็นลูกว่ะ ใกล้ตายเบิดแล้วตัวนั้น โอ้นี่เด้ดอกอัญชัน เอ๊ะพี่น้องดอกอัญชัน หรือว่าเพิ่นเก็บไปแล้ว เดินชมปลูกอิหยังอีกเนาะบาดนี้ ขยันปลูกก็ได้กินเด้นี่พี่น้องเบิ่งไอ้สวนที่เพิ่นปลูกก่อน เดินชม โอ้ยอันนี้ต้นพริก สวนในโรงงานเด้พี่น้องอันนี้ก็บรรยากาศฟักทอง โอ้ เหลือลูกหนึ่งเอาไปกินหลายรุ่นแล้วพี่น้อง หลายรุ่นแล้วมีบ่ทางใน งามขนาดเลย แต่ว่าบ่หลายดอกอัญชันเด้พี่น้องบัดนี้ นี่ก็ต้นฟัก ฟัก บ่เห็นลูกว่ะ ใกล้ตายเบิดแล้วเขา ยังงามสุดไว้มีหยังตีงบ่แล้วบ่แล้ว เขียดสิ ไอ้สวนที่เพิ่นปลูกก่อน เดินชม โอ้ยอันนี้ต้นพริก สวนในโรงงานเด้พี่น้องอันนี้ก็ซองเบิ่งทางใน กินหลายรุ่นแล้วเหลือลูกนี่สุดท้ายละมั้ง กินหลายนี่ก็ยอดกฐิน ตำส้มตำก็เอาไปเก็บไปกินได้เลยนี่ก็ตักพี่น้องเพิ่นกล้วย สอนแต่ใบตองดีละมันนี่ลาดกล้วยว่าปานใด สอนใบตอง ป่าในโรงงานนะคะป๊าดพุ่นน่ะฟักพุ่นโตนอยู่พุ่น พุ่นน่ะ ป๊าด อู้ยพาไป หรือว่าเพิ่นเก็บไปแล้ว เดินชมปลูกอิหยังอีกเนาะบาดนี้ ขยันปลูกก็ได้กินเด้นี่พี่น้องเบิ่งนี่ละ พุ่นน่ะกล้วยก็เพาะกล้วย ป่าในโรงงานเด้พี่น้องนี่ โอ้ยสะอ่อนลูกฟัก ขอถ่ายเก็บภาพนี่ละ พุ่นน่ะกล้วยก็เพาะกล้วย ป่าในโรงงานเด้พี่น้องนี่ โอ้ยสะอ่อนลูกฟัก ขอถ่ายเก็บภาพ โอ้นี่เด้ลูกหนึ่งมันฟักหรือมันหยัง ฟักทอง ฟักทองคนละพันธุ์กันไกล ทั้งว่าท่านเป็นหมากอันนี้ก็ดอกหญ้า สวยงาม ดอกหญ้าก็สวยงามตัวนั้น โอ้ นี่เด้ดอกอัญชัน เอ๊ะพี่น้องดอกอัญชันบรรยากาศฟักทอง โอ้ เหลือลูกหนึ่งเอาไปกินหลายรุ่นแล้วพี่น้อง หลายรุ่นแล้วมีบ่ข้างใน โอ้งามงามเป็นสั้น เนี่ย เป็นสั้นงาม อัญชันเป็นสั้น ป่าในโรงงานนะคะป๊าดคุณน่ะฝักคุณโตนอยู่คุณ คุณอ่ะ ป๊าด อู้ยพักเลย มันมีแต่กล้วย ป่ากล้วย คุณน่ะ มะละกอ ส่องเบิ่งทางใน กินหลายรุ่นแล้วเหลือลูกนี่สุดท้ายละมั้งไอ้ ยังบ่ทันเป็นหมากอันนี้ก็ดอกหญ้า สวยงาม ดอกหญ้าก็สวยงามดอกอัญชันเด้พี่น้องบัดนี้ นี่ก็ต้นฟัก ฟัก บ่เห็นลูกว่ะ ใกล้ตายเบิดแล้วนี่ละ คุณน่ะกล้วยก็เพาะกล้วย